พี่คะสร้อยพี่ตกหรือเปล่าคะ พี่คะ
อ๋อครับครับ
อันนี้สร้อยพี่ตกค่ะ
โหขอบคุณมากๆเลยครับ
นี่ ของที่มันจับต้องได้ที่มันซื้อกินได้ ฉันขอบคุณนะที่พี่ดูแลฉันมาตลอด
พี่ไปไหนฮะ เลิกงานแล้วนี่
แกมาทำอะไรที่นี่
ครับพี่ไอ ผมมาหาพี่นี่แหละครับ
มาหาฉันมีธุระอะไร
ก็ผมจะบอกพี่ว่าผมกำลังคบกับผู้หญิงคนนึงอยู่ครับพี่
ผู้หญิงคนไหนพูดมาสิ
เธอชื่อไอครับพี่ พี่ไออ่ะคงไม่เคยเจอเธอหรอกเพราะว่าเธอเป็น
เขาทำอาชีพอะไร
คือว่าเขาทำอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์ครับพี่
อะไรนะ อย่าพูดอะไรนะ
จริงครับพี่ แต่พี่ฟังผมก่อนนะเพราะว่าเธอ
นี่ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละ แกไปเลิกกับเขาซะไม่งั้นแล้วก็ฉันจะตัดขาดกับแก
อาย มีเรื่องอะไรกันอ่ะ
พี่แปะ ก็น้องตัวดีของพี่สิคะ ไปคบกับผู้หญิงที่
ที่อะไร ผู้หญิงที่ว่าคือผู้หญิงอะไร
ผู้หญิงที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์ค่ะ
วินมอเตอร์ไซค์แกอย่าลืมนะเว้ยว่าเราเป็นใคร มันเป็นใครครอบครัวเราร่ำรวยขนาดไหนอ่ะ แกจะไปคบกับผู้หญิงแบบนั้นได้ยังไง
แต่ผมรักไอนะครับพี่ แล้วไอก็เป็นคนดีด้วยทำไมพี่ทั้งสองไม่ลองเปิดใจบ้างอะ
ไม่อะ ฉันไม่คุยเลยกับผู้หญิงแบบนั้นหรอก แกเลิกคบได้แกเลิกไปเลย
ไม่ผมไม่เลิกครับ
งั้นฉันจะตัดเงินเดือนแก
ได้ครับพี่เงินของพวกพี่อ่ะผมไม่ใช้หรอก
ไอ้ก๊อต
ก๊อตกลับมาเดี๋ยวนี้นะ ว่าทำไมมันร้อนแบบนี้เนี่ยไม่มีรถผ่านมาแถวนี้เลยอะ แดดเมืองไทยนี่ผิวฉันเสียหมดแล้วไหม้หมดเลย
เอ่อ
ทำยังไงดีเนี่ย
รถเป็นอะไรเหรอคะ
โอ้ พอดีว่ารถเสียค่ะคุณช่วยหน่อยได้ไหมคะ
เอ่อ เอางี้ไหมคะ เดี๋ยวฉันไปส่งคุณก่อน จอดรถทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเรียกช่างมาให้เอาไหมคะ
เออสักครู่นะคะ ค่ารถเท่าไหร่คะ อุ๊ย ฉันลืมกระเป๋าสตางค์อะค่ะ สแกนจ่ายได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันไปส่งคุณฟรี
อุ๊ยจะดีเหรอคะ
ได้ค่ะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ คนกันเองค่ะ
โอ้
คนเดือดร้อนก็ต้องช่วยนะคะ
โอ้ thank you ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเชิญรถฉันได้นี้
คืนนี้ได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ไหมคะ ถึงแล้วจ้า
โอเค เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
อ่ะโอเค
ขอบคุณค่ะ พี่คะ พี่คะ พี่คะสร้อยพี่ตกหรือเปล่าคะ พี่คะ
อ๋อครับครับ
อันนี้สร้อยพี่ตกค่ะ
โหขอบคุณมากๆเลยครับ โหสร้อยเส้นเนี่ยมีคุณค่าทางจิตใจกับผมมากๆเลยขอบคุณมากๆนะขอบคุณอีกครั้งนะครับผม
ไม่เป็นไรค่ะ ดีนะคะ ตกตรงเนี้ย ถ้าไปตกที่อื่นนี่หายแน่นอนเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆเลย โชคดีมากๆเลย
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
ไอ้
อ้าวก๊อตมาทำอะไรที่นี่เหรอ
พอดีพี่สาวกับพี่ชายผมน่ะชวนคุณไปทานข้าว
เราไม่กล้าไปหรอก
ทำไมล่ะไอ้ ไอ้กลัวเหรอ
อืม ฉันกลัวพี่สาวกับพี่ชายคุณจะดูถูกเอาอะ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะไอ้ พี่สาวกับพี่ชายผมชวนคุณทานข้าวแบบเนี้ย แสดงว่าเขาต้องเปิดใจรับคุณแน่เลย
เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ได้ ขอบคุณมากนะ
ไม่เป็นไรนะไอ้ ยังไงอ่ะก๊อตก็ต้องอยู่ข้างๆไอ้เสมอ
อืม โอเค ไป
สวัสดีครับพี่แป๊ะพี่ไอ
อ๋อสวัสดีจ้าสวัสดีจ้านั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ครับพี่
อืม
พี่แป๊ะพี่ไอครับนี่ไอแฟนผมครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อืม น่ารักดีนะ อืม แต่ว่า
แต่แต่งตัวอะไรมาเนี่ย มันไม่เข้ากับร้านเลยอะ
ไอ้ ใจเย็นๆนะ พี่เขาแค่แซวเล่น
<laughs> เฮ้ยแซวเล่นจริงๆแหละ เราเล่นเราเล่นอย่าไปคิดมาก จริงๆแล้วถ้าเกิดเปลี่ยนลุคเปลี่ยนการแต่งตัวสักนิดนึงเนาะพี่ว่าน่ารักขึ้นแน่นอนให้เข้ากับบรรยากาศในร้านไงลองไหม
ใช่ค่ะ ฉันให้เด็กพาไปเปลี่ยนชุด
ได้เหรอคะ
ได้สิ
พี่คะ
ค่ะ สักครู่นะคะ
เดี๋ยวพาน้องเขาไปเปลี่ยนชุดได้เลยนะคะ
อ๋อนะคะ
ได้ที่เราคุยกันไว้
ค่ะเชิญค่ะคุณน้องได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาค่ะตามพี่มานะคะ
นี่พี่สองคนไม่รังเกียจไอแล้วเหรอครับ
จริงๆเนี่ยพวกพี่ก็ไม่ได้อะไรหรอกนะพี่แค่กลัวว่าเขาเนี่ยจะมาหลอกแก แต่ว่าฉันกับพี่แป๊ะเนี่ยก็ได้ทดสอบแล้วว่าเขาเป็นคนดีจริงๆ
เออ
สวยมาก
ฝีมือฉันเอง <laughs> ครอบครัวเราเนี่ยนะไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินทอง ไม่ว่าน้องจะมีแฟนเป็นคนอาชีพไหนก็ได้พี่ไม่ว่าหรอก แต่ขอให้เขาเป็นคนดี
จริงๆแล้วอ่ะจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์อ่ะพี่ก็ไม่ได้รังเกียจหรอก อืมพี่ขอแค่ให้คนคนนั้นอ่ะเป็นคนดีก็พอ
อืมหนูขอบคุณมากเลยนะคะ ไม่คิดว่านี่จะเป็นแบบบททดสอบของน้องสะใภ้อะค่ะ
มาเถอะครับ เรากินข้าวกันดีกว่าพี่ๆ ไอ
อันนี้จ้ะ
โห ช่วงเนี้ยดูอู้ฟู่นะ ใส่ทองเส้นเบ้อเร่อเลย
แหมมันก็ต้องมีบ้างสิ เดือนเนี้ยแฟนฉันได้โบนัสอะเลยซื้อให้เป็นของขวัญ
โห ดีจัง ทำงานดีมีโบนัสด้วย
ว่าก็ว่าเถอะนะโบ พี่โด่งแฟนแกอะขับรถส่งอาหารวันๆจะได้สักกี่บาทวะ แค่ค่ากินค่าเก็บก็หมดแล้วปะเมื่อไหร่อะแกจะมีเงินเก็บกับเขาบ้างวะ
อืม ไม่เป็นไรหรอกแก แค่เขารักฉันก็ดีละ
โบ ความรักมันกินไม่ได้นะเว้ย
เออ เดี๋ยวฉันเอากาแฟไปให้พี่โด่งก่อนนะ
อืม
แนท นี่เพื่อนของแกเหรอวะ
อืม
นี่ค่ากาแฟนะ แกช่วยแนะนำเพื่อนของแกให้ฉันรู้จักหน่อยสิ
แต่โบอ่ะมันมีแฟนแล้วนะเว้ย ฉันว่าแกอย่าไปยุ่งเลยดีกว่าว่ะ
เอานะ ถ้าแก ทำให้ฉันรู้จักกับเพื่อนของแกได้นะ นี่ แบงค์เนี้ย มันจะกลายเป็นอีกสีหนึ่ง
เอ้าโบมาพอดี พี่ทำกับข้าวเพิ่งเสร็จอะมากินด้วยกันมา พี่ได้วิ่งรถ
เออ นี่ วันนี้ฉันไปเจอแนทมา มันใส่ทองเส้นเบ้อเร่อเลยนะพี่ มันบอกว่าแฟนมันซื้อให้ ฉันก็อยากได้บ้างนะพี่
โบ ช่วงนี้เราต้องช่วยกันประหยัดนะ พี่กำลังเก็บเงินอยู่นะ
นี่พี่ พูดก็พูดนะ เพื่อนฉันมันก็บอก พี่เรียนจบมาก็ตั้งสูง ทำไมไม่หางานดีๆทำ เงินเยอะๆ เราจะได้มีเงินเก็บกันบ้างไง
โบ งานที่พี่ทำเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วนะ อิสระด้วย แล้วพี่ได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นเนี่ย
ก็แล้วแต่พี่ละกัน แต่ฉันก็อยากมีอย่างคนอื่นเขาบ้าง
ทนอีกหน่อยนะโบ
พี่ก็บอกให้ฉันทน ฉันก็ทนมาเป็นปีแล้วเนี่ย พี่ยังจะให้ฉันทนอีกเหรอ ฉันไม่กินละ นี่แก กาแฟเย็นเหมือนเดิมนะ
ได้จ้ารอแป๊บหนึ่งนะ นี่จ้าได้แล้ว
จ้ะ เท่าไหร่อะแก
สามสิบบาท
เออแนท กาแฟแก้วเนี้ยเดี๋ยวคิดตังค์กับฉันเลยนะ
อ๋อ นี่เพื่อนฉันเองบี ฉันลืมแนะนำแกไป เขาปลื้มแกเขาอยากรู้จักกับแก
ต้องขอบคุณคุณบีนะคะ แต่ฉันมีแฟนแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะครับ ผมก็แค่ปลื้มคุณ อยากรู้จัก ได้เป็นเพื่อนกันสักนิดก็ยังดีนะครับ นี่ ผมให้คุณครับ ถือว่าเป็นของขวัญสำหรับคนที่เพิ่งรู้จักกันนะครับ
เออ มันจะดีเหรอคะ เราเพิ่งรู้จักกัน
คุณโบรับไว้เถอะนะครับ ถ้าคุณโบไม่รับอ่ะผมคงเสียกำลังใจแย่เลย
รับไว้เถอะแกก็อยากได้อยู่ไม่ใช่หรอ
ส่วนนี่เบอร์โทรผมนะครับ ถ้าคุณโบมีปัญหาอะไร สามารถโทรผมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ผมพร้อมที่จะเป็นทางเลือกของคุณนะครับ
ค่ะ ไปก่อนนะแก
คะอะไรอะแหมยิ้มหน้าบานเลยนะ อย่าลืมข้อตกลงของเราล่ะ
แกเนี่ยนะ อืม
แหมฉันนึกว่าจะเป็นแบงค์สีอื่นซะอีกนะ
แต่ถ้าแกนะทำให้ฉันได้รู้จักกับเขามากกว่านี้ ได้กลายเป็นสีอื่นแน่
เอาโบ มากินข้าวก่อนสิ กับข้าวที่โบชอบนั่นเลย แต่นี่ มีแตงโมที่โบชอบด้วย
ไม่หรอกพี่ฉันยังไม่ค่อยหิวพี่กินก่อนเลย
เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนโบ นั่นอะไรอ่ะ
ของเพื่อนอ่ะพี่เพื่อนให้มา
นี่เหรอของเพื่อน ให้ทั้งนางบัตรให้ทั้งสร้อยเนี่ย โบนอกใจพี่เหรอ โบไม่รักพี่เหรอ ครับโบ
พี่โด่งฉันเจ็บปล่อย ใช่ฉันมีคนอื่น ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ฉันอยู่กับพี่มาตั้งกี่ปี ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นเลย
โบ ทำไมโบทำแบบนี้ เราอยู่ด้วยกันมาตั้งนานไม่ใช่เหรอ ฮะโบ เรารักกันไม่ใช่เหรอโบ
รักเหรอพี่ ใช่ฉันรักพี่ แล้วมันมีอะไรดีขึ้นไหม นี่ ของที่มันจับต้องได้ที่มันซื้อกินได้ ฉันขอบคุณนะที่พี่ดูแลฉันมาตลอด แต่วันนี้ฉันไม่ขออยู่กับพี่แล้ว
โบ
เอาโบ เป็นไงมาไงเนี่ยแก หายไปเป็นปีเลยนะ สบายดีไหม
สบายอะไรล่ะแกดูสภาพเขาสิ
แล้วแกกับบีเป็นไงบ้างวะ
นี่ถ้าแกยังเป็นเพื่อนฉันนะอย่าพูดถึงมันอีกนะ
ยังไงวะแก
ก็อยู่ไปแรกๆมันก็ดีหรอกพอนานเข้า มีคนอื่นเข้ามาเรื่อย ไม่พอนะแก มันยังเอาเมียเก่าเข้ามาอยู่ด้วย พอฉันถามมันก็มาโวยวายใส่ฉันแล้วก็ไล่ฉันมาเนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอวะแก
ก็แกนั่นแหละที่บอกว่ามันดีมีเงิน แล้วยิ่งไง
ฉันขอโทษนะเว้ยแก ฉันก็นึกว่ามันดีอ่ะ เห็นมันปลื้มแก ฉันก็อยากจะแนะนำสิ่งที่ดีให้แกอ่ะ ฉันขอโทษจริงๆนะเว้ยโบ
เออไม่เป็นไรหรอกแกเรื่องมันก็ผ่านมาแล้ว แก้ไขอะไรก็ไม่ได้
โบ ฉันว่าแกลองกลับไปหาพี่โด่งแฟนเก่าแกดูไหม ได้ข่าวว่าตอนเนี้ยเขาเปิดบริษัทขนส่งเองเลยนะเว้ย ฉันว่ายังไงเขาก็ยังรักแกอยู่นะ
เปิดบริษัทเลยเหรอแก พี่โดง
อ้าวโบ
ฉันขอโทษนะพี่
พี่ไม่โกรธหรอก พี่ไม่ได้โกรธโบเลย
พี่สบายดีไหม
สบายดีสิ นี่ไง บริษัทที่พี่ทำเมื่อเราสองคน ที่พี่บอกให้โบรอ แต่โบไม่คิดจะรอพี่เลย
ฉันสัญญานะพี่ฉันจะไม่ทำตัวเห็นแก่ได้อีกแล้ว
มันคงเป็นไปไม่ได้อีกแล้วแหละ พี่น่ะ เข้าใจในสัจธรรม ว่าเงินน่ะซื้อได้ทุกอย่าง ตั้งแต่วันที่โบเดินจากพี่ไปนะ
แต่ แต่พี่รักฉันไม่ใช่เหรอ เรารักกันไม่ใช่เหรอพี่
ใช่ พี่รักโบ แต่ถ้าพี่มีความรักแบบโบเนี่ยพี่ขอมีเงินดีกว่า เงินน่ะซื้ออะไรก็ได้ โบเป็นคนพูดเอง โบจำคำนี้ไม่ได้เหรอ พี่ไปก่อนนะ
พี่โดง